ก๋วยเตี๋ยวเด็ดเจ้าดังกล้วยน้ำไทย วันนี้ผมตามมากินร้านแนะนำจากเป๊ปซี่มิตรชวนกินกันนะครับทุกคน จะอร่อยเด็ดแค่ไหนไปดูกันเลย วันนี้ผมอยู่กันที่ย่านพระรามสี่นี่คืออีกหนึ่งร้านขวัญใจมหาชน รสชาติเด็ดแถมให้ปริมาณเยอะ ไม่ว่าจะทานที่ร้านหรือทานที่บ้านก็สามารถตักคอไก่ได้แบบไม่อั้น มาเริ่มที่ชามแรกครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระชามนี้ผมบอกได้เลยว่าเด็ดมีความหวานของน้ำซุป แล้ววันนี้ผมสั่งเป็นเส้นหมี่มาครับเมื่อกินคู่กับไก่นี่อร่อยสุดยอด โอ้โหก๋วยเตี๋ยวไก่รสชาติเด็ดขนาดเนี้ยกินคู่กับเป๊ปซี่ก็ยิ่งอร่อยครับทุกคน เครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นระดับหนึ่งในใจของผมก็คือเป๊ปซี่นี่แหละครับทุกคน ใครชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องอันนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำผมลองสั่งเส้นบะหมี่มากินโอ้โหบอกได้เลยว่าเหนียวนุ่มถูกใจมาก โอ้โห love เลยครับทุกคนเพราะว่าเกาเหลาที่นี่เขาให้ไข่อ่อนมาด้วย ต้องขอบอกตรงนี้เลยครับว่านี่คืออีกร้านร้านหนึ่งที่ถูกใจมากนะครับและให้เครื่องมาครบเลยครับทุกคนแล้วถามว่าผมเจอร้านนี้มาจากที่ไหนต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าผมเข้าไปดูรีวิวของเป๊ปซี่มิตรชวนกินไกด์เหมือนมีแหล่งรวมจานเด็ดในมือเลยครับทุกคน ไม่ว่าเราจะดูรีวิวร้านอาหารต่างๆ หรือว่าเราจะเป็นผู้รีวิวเองก็สามารถทำได้ บอกต่อร้านอาหารอร่อยๆของคุณได้ให้เพื่อนๆได้รับรู้ เข้าไปรีวิวได้ที่เป๊ปซี่มิตรชวนกินไกด์ดูคลิปนี้จบแล้วรีบมาเลยก๋วยเตี๋ยวไก่กล้วยน้ำไทยเจ้าเก่าร้านนี้เด็ดจริงรีบๆมาเช็คอินกันนะครับ ยิ่งชวนยิ่งอร่อย ชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยเต็มที่เป๊ปซี่เลย